สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ตัวนากันครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวังอยู่กันที่บ้านเขาพระ อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีครับ วันนี้พวกเราได้รับความไว้วางใจจากคุณพี่ขจรศักดิ์ครับ ติดตั้งท่อแรงดันหน้า 6 ยาว 6 เมตร หมุนขวานะครับดันน้ำขึ้นทางชันครับ ขึ้นด้านบนนู่นแล้วครับ ดูท่อแรงดันด้วยกันครับ ชุดนี้เป็นท่อแรงดันหน้า 6 ยาว 6 เมตรหมุนขวานะครับ ดันน้ำขึ้นด้านบนนู่นแล้วครับ เดินดูปลายน้ำด้านบนด้วยกันครับ ตอนนี้ขึ้นเนินระยะที่1นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเนินระยะที่2กันครับ อันนี้เป็นเนินระยะที่2นะครับ ดูน้ำออกปลายด้วยกันครับ ออกมาประมาณนี้เลยละครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท 0817853037 สินค้าคุณภาพจะส่งทั่วไทยครับขอบคุณครับ พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวังวันนี้ได้รับความไว้วางใจจากพี่ขจรศักดิ์อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังเราครับเยี่ยมครับ